คนท้องนี่มันลำบากจริงๆเลย โอ๊ย โอ๊ย
อะไรวะเนี่ย
โอ๊ย
นี่แกตาบอดหรือไง
โอ๊ย หัวหน้าคะ ฉันขอโทษนะคะหัวหน้า พอดีฉันไม่ทันระวังอะค่ะ ฉันขอโทษนะคะหัวหน้า โอ้ ลูกแม่โอ้ โอ๊ย โอ๊ย
มึงทำกูเจ็บ มึงก็ต้องเจ็บด้วย
หัวหน้าคะ ฉันเจ็บนะคะหัวหน้า
สมน้ำหน้า
หัวหน้าคะ ฉันท้องจะแปดเดือนแล้วอะ เดือนหน้าก็ถึงกำหนดคลอดแล้ว ช่วงนี้ ทำอะไรก็ลำบากไปหมดเลยอะค่ะ แถมเดือนหน้าเนี่ย ก็จะถึงสงกรานต์แล้วด้วยนะคะ ฉันเลยอยากจะขอลายาวเลยอะค่ะ
มึงจะมาลาตอนนี้ไม่ได้ มึงก็แค่ท้อง ไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยอะไรมากมาย แล้วอีกอย่างนะ ช่วงนี้คนงานก็เพิ่งลาออกกันสองสามคนอะ ถ้ามึงลาคลอดเพิ่มอีกคน ใครจะมารับผิดชอบงานแทนมึงฮะ แล้วส่วนดอกไม้ทั้งหมดเนี่ย มึงจะปล่อยให้หญ้าขึ้นเป็นป่าดงดิบเหรอ นี่ สงกรานต์ที่จะถึงนี้เนี่ย กูไม่ให้มึงหยุด มึงจำไว้ด้วย
เออ หัวหน้าคะ แต่ว่า ฉันอยากจะกลับไปเยี่ยมพ่อกับแม่ที่ต่างจังหวัดก่อนที่ฉันจะคลอดนะคะ ถ้าไม่ได้ไปเนี่ย ฉันคงไม่ได้เจอหน้าพ่อกับแม่ไปอีกหลายปีเลยนะคะ
นั่นมันก็เรื่องของมึง ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกู ยังไงกูก็ไม่ให้มึงลา แต่ถ้ามึงอยากจะลานะ กูจะหักเงินเดือนมึงทั้งเดือน
อ๋อเออ ค่ะฉันฉันไม่ลาแล้วค่ะหัวหน้าฉันไม่ลาแล้วค่ะ ไม่ลาแล้ว
ดี ทำงานของมึงต่อไป
ค่ะค่ะค่ะ
เตยเดี๋ยวก่อนนะ นี่เธอท้องแก่ขนาดนี้แล้วทำไมเธอถึงมาทำงานอยู่อีกอะ ฉันบอกให้หยุดไงเธอไม่ได้ยินเหรอ นี่เธอท้องได้กี่เดือนแล้วเนี่ย
เอ่อ แปดเดือนแล้วค่ะคุณออน
งั้นก็แสดงว่าเธอใกล้คลอดแล้วอะสิ
ใช่ค่ะ อีกสองสามสัปดาห์ข้างหน้าหมอก็นัดคลอดแล้วค่ะ
แล้วทำไมเธอถึงยังมาทำงานอยู่อีกล่ะ ทำไมยังไม่ลาคลอด แล้วถ้าเกิดลูกในท้องเธอเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย ใครจะรับผิดชอบ แล้วนี่ก็ใกล้จะสงกรานต์แล้วด้วย ทำไมเธอไม่ลายาวไปเลยล่ะ
คุณออนคะ ฉันก็ลาไปแล้วนะคะ แต่ว่าหัวหน้าบอกว่าถ้าฉันลา หัวหน้าเขาจะหักเงินเดือนของฉันทั้งหมดเลยค่ะ
นี่ถึงขั้นขู่จะหักเงินเดือนทั้งหมดเลยเหรอ แต่ที่สวนดอกไม้ของฉันไม่มีเรื่องบ้าๆพวกนี้นะ
หัวหน้าบอกว่าให้ฉันทำงานอีกครึ่งเดือน เพื่อที่จะทำสวนพวกนี้ให้เสร็จก่อน ถึงจะลาคลอดได้ค่ะ อีกอย่างหัวหน้าก็ไม่ให้ฉันอยู่สงกรานต์ด้วย เพราะว่า คนงานเขาไม่พอค่ะ ไม่มีคนทำงานแทนอีกด้วยค่ะ
แล้วถ้าเกิดเธอคลอดก่อนกำหนดขึ้นมาเนี่ย หัวหน้าเขาจะรับผิดชอบไหวไหม เอาล่ะ ไหนเธอลองบอกฉันมาสิ ว่าหัวหน้าคนไหนที่ไม่ให้เธอลา
เอ่อ
พูดมาสิ
หัวหน้าตาลค่ะ
อัน เดี๋ยวเธอช่วยไปเรียกหัวหน้าตาลมาพบฉันหน่อย ได้เจ้า
เอ่อ คุณออนคะ คุณออนอย่าไปว่าหัวหน้าตาลเขาเลยนะคะ ฉันเองเนี่ยก็เต็มใจที่จะทำงานเองด้วยค่ะ แล้ว ฉันก็ไม่อยากโดนหักเงินเดือนด้วย ถ้าฉันลาคลอดไปเนี่ยแล้วไม่มีเงินสำรองเนี่ย ฉันต้องแย่แน่ๆเลยค่ะ ฉันขอร้องแล้วนะคะคุณออน
เตย นี่เธอไม่รู้เรื่องจริงๆงั้นเหรอ ว่าที่สวนดอกไม้ของฉันเนี่ยเขาให้ลาคลอดได้สามเดือน แล้วก็จะจ่ายค่าชดเชยให้อีกสี่สิบห้าวัน เรื่องนี้หัวหน้าเขาไม่ได้บอกเธองั้นเหรอ
เอ่อ ไม่ได้บอกค่ะ อีกอย่างฉันก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วย ฉันก็แค่คิดว่า เรื่องท้องเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาของผู้หญิงทุกคนนะคะ
เตย นี่มันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ เด็กในท้องทั้งคนน่ะ เธอจะปล่อยให้เด็กมาเสี่ยงแบบนี้ไม่ได้นะ
คุณออนเรียกหาผมมีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ
นี่มันหมายความว่ายังไง คนงานท้องแก่ขนาดนี้ทำไมถึงยังให้มาทำงานอยู่อีก
ก็ ดอกไม้พวกนี้แค่อีกครึ่งเดือนต้องส่งลูกค้าแล้วนะครับ ก็ผมเห็นว่าแค่อีกครึ่งเดือนเอง ก็เลยจะให้แกทนอีกสักหน่อยครับ ถ้างานนี้เสร็จ ผมกะจะให้แกหยุดพักยาวไปเลยครับ
ทนอย่างนั้นเหรอ อีกไม่กี่สัปดาห์เนี่ยเตยเขาก็จะคลอดแล้วแล้วถ้าเกิดเตยเขาเป็นอะไรขึ้นมา แกรับผิดชอบไหวไหม
โธ่คุณออนครับผมว่ามันคงไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นหรอกมั้งครับ
แล้วแกจะแน่ใจได้ยังไง แกเองก็มีลูกไม่ใช่เหรอ
ก็ ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ฉันขอถามอะไรหน่อยนะ ตอนที่เมียแกท้องแกให้เมียแกลาคลอดตอนกี่เดือน
ก็ ห้า ห้าเดือนที่ห้าครับ
เมียแกท้องได้แค่ห้าเดือนแกก็ให้เมียแกลาคลอดตั้งแต่เดือนที่ห้าแล้ว แล้วเตยกับเมียแกเนี่ยเขาต่างกันยังไง เขาก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน ทำไมแกไม่หัดเอาใจเขามาใส่ใจเราบ้างล่ะ แค่หาคนงานเพิ่มเนี่ยมันยากตรงไหน
ก็ มันก็ใช่อยู่ครับคุณออน แต่ว่าช่วงนี้หาคนงานมาทำแทนเนี่ยมันยากมากเลยครับ
แต่แกก็เห็นนี่ว่าเตยเขากำลังท้องแก่อยู่อะ ทำไมแกไม่รู้จักเตรียมพร้อมล่วงหน้า แล้วนี่ก็ใกล้จะสงกรานต์แล้วด้วยมันคือวันครอบครัว ใครๆเขาก็อยากกลับบ้านกันทั้งนั้นอะ
แต่ ผมประกาศรับสมัครคนงานเพิ่มแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีใครมาสมัครเลยสักคนครับ แล้วนี่ถ้าเตยมาลาอยู่ช่วงสงกรานต์อีกอะ ผมว่างานนี้ไม่เสร็จแน่ๆเลยครับ อีกอย่างนะครับ เตยเนี่ยก็รับปากเองแล้วด้วยว่าจะไม่หยุดมาทำงานเองด้วยครับ
เพราะว่าแกขู่ไว้ว่าจะหักเงินเดือนเตย เตยเขาก็เลยไม่มีทางเลือกเขาก็เลยรับปากแกไปอย่างนั้นแหละ แล้วอีกอย่างนะ ถ้าเตยเขาไม่ได้หยุดสงกรานต์เนี่ย ฉันก็จะไม่ให้แกหยุด จำไว้
เออไม่ได้นะครับคุณออน ผมจองตั๋วเครื่องบินไปเที่ยวภูเก็ตกับครอบครัวแล้วนะครับ
เห็นไหมล่ะ แกยังอยากหยุดไปเที่ยวกับครอบครัวเลย แล้วเตยเขาไม่มีครอบครัวหรือไง แล้วอีกไม่กี่วันก็จะสงกรานต์ละ ทำไมแกไม่รู้จักวางแผนให้มันดีๆล่ะ ถ้าเรื่องแค่นี้แกยังแก้ไขปัญหาไม่ได้เนี่ย แล้วฉันจะไว้ใจหัวหน้าอย่างแกได้ยังไง เตย เธอแจ้งลาคลอดไปตั้งแต่ตอนไหนละ
เอ่อ ตั้งแต่ต้นเดือนที่แล้วค่ะ
ฉันว่าเดือนหนึ่งเนี่ยมันก็มากพอสำหรับการหาคนงานเพิ่มแล้วนะ ฉันขอถามแกหน่อย แกยังอยากทำงานที่นี่อยู่ไหม
เออ อยากครับอยากทำสิครับคุณออน
ถ้างั้นวันนี้เนี่ยแกก็รีบไปจัดการเรื่องลาคลอดของเตยให้เรียบร้อยภายในวันนี้ แล้วถ้าแกยังหาคนงานมาเพิ่มไม่ได้ แกนั่นแหละที่ต้องทำแทน
ครับผมเข้าใจแล้วครับ เดี๋ยวผมจะรีบไปจัดการให้เสร็จตอนนี้เลยครับ
แล้วแกก็จำไว้ด้วยนะว่าอย่าให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก
ครับ
สำหรับครั้งนี้ฉันจะถือว่าแกทำงานบกพร่อง ฉันขอหักโบนัสสิ้นปีของแก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ฮะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไปได้ละ ไปสิ
ครับคุณออน
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณออน
ฉันก็ต้องขอโทษแทนด้วยนะ ที่ดูแลคนงานอย่างพวกเธอได้ไม่ดีพออะ